เอาละครับมาดูเรื่องฉายารัฐบาลนะครับของนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลประจำปี 2553 เริ่มกันที่ฉายารัฐบาล คือรัฐบาลรอดฉุกเฉิน คำอธิบายก็คือตลอดปี 53 รัฐบาลต้องเผชิญกับวิกฤตหลายด้านทั้งเศรษฐกิจภัยธรรมชาติ การเมืองทั้งในทั้งนอกสภา ความขัดแย้งแตกแยกรุนแรงในสังคมจนต้องประกาศพรกฉุกเฉินในหลายพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์ ยังไม่รวมวิกฤตสังคมอื่นๆจนทุกฝ่ายมองว่ารัฐบาลไม่น่าจะบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ แต่สุดท้ายรอดจากวิกฤตต่างๆรวมทั้งรอดพ้นจากคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ ท่ามกลางข้อกังขาจากสังคม จึงเป็นที่มาของฉายารัฐบาลรอดฉุกเฉินครับ ฉายาของนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือซีมาร์คโลชั่น ในภาวะที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจโลกวิกฤตความขัดแย้งทางสังคมทั้งระดับประเทศลงไปถึงระดับครอบครัวเปรียบเสมือนผู้ป่วยหนักที่ต้องการยารักษาโรคให้หายขาดบางปัญหาต้องทำการผ่าตัดปรับโครงสร้างเปลี่ยนอวัยวะ สังคมคาดหวังว่านายกจะเข้ามาแก้ไขปัญหาและรักษาอาการของประเทศได้ แต่ผลการปฏิบัติหน้าที่ของนายกยังทำได้เพียงการบรรเทาโรค เปรียบเสมือนการใช้ซีมาโลชั่นทาแก้คันเท่านั้น
<laughs> ฉายาของคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีทศกัณฐ์กลำศึก บอกว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในทุกเรื่องเปรียบเสมือนทศกัณฐ์มีหลายหน้าอาทิรองนายกฝ่ายความมั่นคงแม่บ้านพรรคประชาธิปัตย์ผู้จัดการรัฐบาลบิดาของแทนเทือกสุบรรณที่ถูกโจมตีเรื่องครอบครองที่ดินเขาแพงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ทำให้ต้องเผชิญศึกหนักจากรอบด้านทั้งศึกที่จบไปแล้วและศึกที่ยังดำรงอยู่แต่ด้วยความมีประสบการณ์การเมืองสูงรอบจัดจึงเอาตัวรอดจากศึกรอบด้านมาได้ขนาดหลุดจากเก้าอี้สสเพราะว่าถือหุ้นต้องห้ามตามด้วยการไขก๊อกออกจากเก้าอี้รองนายกลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมสุดท้ายก็ฟื้นคืนชีพการเมืองครบทุกตำแหน่งเปรียบเสมือนทศกัณฐ์ที่ถอดกล่องดวงใจ
ครับ
ได้ไม่มีวันสิ้นชีพ
ครับ
นี่เปรียบเทียบคุณสุเทพนะคะ
พลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกฉายาลิ้นชาละวัน ผลงานในตำแหน่งรองนายกไม่เป็นที่ประจักษ์เป็นรูปธรรมแต่บทบาทที่เด่นชัดคือการเดินสายเจรจาสร้างความปรองดองกับทุกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลและกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองทุกสีรวมทั้งเจรจากับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนถูกวิจารณ์ว่าอยากเป็นนายกแต่ผลการเจรจาก็ไม่สำเร็จเปรียบเหมือนการใช้ลิ้นจระเข้ที่ไม่มีต่อมรับรสกินอะไรก็ไม่รู้รสชาติการเจรจาของชาละวันสนั่นจึงไม่มีการตอบรับจากทุกฝ่าย
สาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกลิ้งสิงสื่อแม้จะพ้นจากการกำกับดูแลสื่อในช่วงครึ่งปีหลังแต่บทบาทที่เด่นชัดก็คือการสั่งการสื่อสำนักต่างๆของรัฐโดยเฉพาะในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองมักจะโทรศัพท์สายตรงไปถึงกองบรรณาธิการสถานีโทรทัศน์เพื่อชี้นำหรือกำหนดทิศทางในการนำเสนอประเด็นข่าวทำให้บางสื่อเกิดความอึดอัดแต่ต้องทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกครั้งที่เสียงโทรศัพท์ของสื่อดังขึ้นมีชื่อผู้โทรเข้ามาเป็นรัฐมนตรีสาธิตจะทำให้ทุกสื่อรู้สึกสยองขวัญกับคำสั่งที่สิงสู่ส่งมาตามสาย
ควรจะดีใจนะครับคุณสาธิตกับฉายานี้เพราะมันอย่างน้อยมันแสดงว่าคุณ
ดูมีบทบาท
ทำงาน
เอ๊ะแต่ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
แต่ผลงาน
น้องเดียว
แต่ผลงานมันไม่ได้อย่างที่ทำพยายามทำ <laughs> ครับ
หรือไม่ก็อะไรอะไรกระเป๋ากระเป๋าสักอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ ฉายาคุณกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีคลังคือโย่งคาเฟ่ ในฐานะรัฐมนตรีคลังจำเป็นต้องมีภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือการแสดงบทบาทต่อสาธารณะทุกครั้งเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณต่อความเชื่อมั่นเรื่องภาวะเศรษฐกิจและเป็นท่าทีทางนโยบายของรัฐบาล แต่สำหรับนายกรกลับแสดงออกไม่สมบทบาทขุนคลังในหลายกรณีอาทิการเปิดผับเชียร์ฟุตบอลโลกการแสดงบทพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์คู่กับ แอปทักษะออนในละครวนิดาภาคปลดหนี้
เออ ฮะ
จนถูกวิจารณ์ว่ามีพฤติกรรมที่เน้นสร้างความบันเทิงเฮฮามากกว่าบทบาทรัฐมนตรีคลัง
ตายเลย
จึงเป็นที่มาของฉายา โย่งคาเฟ่
โอ้แย่นะเนี่ย ฉายาของคุณมั่นมัตโนไทยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังอยากย่ายบอกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าที่เข้ามาร่วมรัฐบาลชนิดที่หลายฝ่ายคาดไม่ถึงเมื่อนำสสพรรคมาตุภูมิ3เสียงมาร่วมรัฐบาลหลังประชาธิปัตย์ขับพรรคเพื่อแผ่นดินออกจากรัฐบาล
ครับ
แม้งานที่ทำจะเงียบเชียบไม่มีผลงานชัดเจนแต่ก็ยังชักใยเกาะติดอยู่กับฝ่ายรัฐบาลได้ทุกยุคเปรียบเหมือนหยักใยที่เกาะอยู่ในบ้านเรือน <laughs> ไม่มีประโยชน์รอวันถูกปัดกวาดทิ้งดูสิวิพากษ์วิจารณ์ท่านแรงเลย ชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสืออิ่มสิงโอด
อืม
ถูกวิจารณ์จากคนทั้งในและนอกกระทรวงมหาดไทยว่าเป็นยุคตกต่ำที่สุดของกระทรวงนักปกครอง
อืม
ที่ถูกเรียกขานตามสัญลักษณ์สิงห์โดยปรากฏข่าวไม่ชอบมาพากลสารพัดโครงการมีตั้งแต่การโยกย้ายที่ถูกร้องเรียนว่าไม่เป็นธรรมมากที่สุด
อืม
ทำลายสถิติเรื่องการมีว่าที่ปลัดกระทรวงมากที่สุด <laughs> จนนักปกครองทุกสีทั้งสิงห์ดำสิงห์แดงสิงห์ขาวออกมาโอดครวญเพราะถูกเสือเจ้าของกระทรวงเจ้ากระทรวงขย่ำจนไม่เหลือความเป็นสิงห์
ครับ
ขณะที่เสือหมายถึงคนรอบตัวรัฐมนตรี อิ่มหมีพลีมันเสพสุขกัน
เสืออิ่มสิงโอดนะ
แกเป็นเสือเหรอฮะ
ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมได้ฉายาป้อมทะลุเป้า ชื่อเล่นคือบิ๊กป้อมเป็นพี่ใหญ่ของนายพลทุกเหล่าทัพแม้คนภายนอกมองว่าบทบาทของเขาไม่โดดเด่นแต่ในความจริงเป็นจริงเขากลับสร้างผลงานได้ทะลุเป้าในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นกุมอำนาจในฝ่ายความมั่นคง ปฏิบัติการกระชับพื้นที่ชุมนุมย่านราชประสงค์การขออนุมัติใช้งบของกองทัพทั้งงบลับงบแจ้งที่ถูกครหาว่าสูงเป็นประวัติการณ์ จริงๆเขาบอกกันว่าเบิกบานเลยนะครับ <laughs> การได้รับอนุมัติจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากรัฐบาลทุกรูปแบบทุกเงื่อนไขทำให้เป็นปีที่ป้อมทะลุเป้า
เบิกบานนี่คือเบิกงบบานหรือเบิกงบไปแล้วเบิกบาน
ก็สองอย่างเลย
คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารหัวเทียนบอร์ดแบน
อืม
บอร์ดแบนนะไม่ใช่บลอดแบน เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่นายกตั้งความหวังเอาไว้มากว่าจะเข้ามาพัฒนาระบบไอทีของประเทศแต่ทั้งนายกและคนไทยกลับต้องผิดหวังทุกเรื่องเพราะทั้งระบบ 3G บัตรประชาชนอเนกประสงค์หรือว่าสมาร์ทการ์ดทุกโครงการยังไม่สำเร็จทั้งที่พยายามสตาร์ทมาทั้งปีแต่ยังไม่ติดเหมือนรถที่หัวเทียนบอดแต่รูปธรรมการทำงานกลับเป็นการไล่บี้สั่งแบนเครือข่ายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้แบนติดดิน
ครับ
โดยเฉพาะการมุ่งแต่สะสางสัญญาสัมปทานของค่ายชินคอป
ฉายาคุณพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีพาณิชย์คือ นางฟ้าสต็อกลม เป็นอดีตแอร์โฮสเตส ที่ผันตัวเองมาเล่นการเมือง ก่อนรับบทแม่ค้าในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ต้องค้าขายบริหารสินค้าเกษตรระบายสต็อกสินค้าเกษตรทั้งหมดแต่ทุกครั้งที่มีการเปิดประมูลสินค้าเกษตร มักมีปัญหาส่อความไม่ชอบมาพากลจนถูกปปช.ตั้งอนุกรรมการสอบสวนเมื่อตรวจพบสินค้าเกษตรบางรายการเป็นเพียงสต็อกลม และสินค้ามีที่มาที่ไปไม่โปร่งใส
ค่ะ
ขณะเดียวกันยังเกิดปัญหาสินค้าราคาแพงทำให้สกช่องจัดรายการธงฟ้าราคาประหยัดอยู่ตลอดทั้งปี จนเป็นที่มาของนางฟ้าสต็อกลม
อันนี้รวมกรณีล่าสุดเรื่องของกรณีข้าวไปด้วยไหมที่ปลัดกระทรวงโยกงบ เกี่ยวกับการศึกษาไปค้ำประกันให้บริษัทเอกชน
ครับ
แล้วก็วาทะแห่งปี 2553 ถ้าเลือกตั้งแล้วนองเลือดแล้วผมชนะผมไม่เอาหรอกเป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2553 ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์อันหนึ่งที่ประชุมสื่อมวลชน ประจำทำเนียบรัฐบาล ได้ตัดสิทธิ์
ช่อง 3ใช่ครับ
ช่อง 3 ในการเข้าร่วมประชุมและก็เผยแพร่ฉายาเนื่องจากปี 52 ได้มีการเผยแพร่ข้อมูล ฉายารัฐบาลปี 52 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะพร้อมเบื้องหลังก่อนวันเวลาที่กำหนดอ๋อ คือเขากำหนดไว้เนี่ย 17 นาฬิกาวันนี้ทุกคนรู้พร้อมกันรู้กับพร้อมกับรายการ News Hour ด้วย
ครับ
แสดงว่าปีที่แล้วมีการฝ่าฝืนกฎกันเล็กน้อย
ก็ลักไก่
มีตัดสิทธิ์ไปเลย
ครับ